ถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกจากสนามบินนะคะ เพื่อจะเข้าบริษัทนะคะ ตอนนี้คือหกโมงสิบห้านาทีตอนเช้าค่ะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
Can I go to the
โอเค I will ask your uncle. ถึง Starbucks แล้วตอนนี้อยู่มอเตอร์เวย์แล้วจ้าแวะแวะ
แวะแวะ
ไม่ แวะแม่แวะไม่ได้ใช่ไหม ง่วง จะ drop เก็บไว้ ฮะ ร้อนอ่ะ จากใส่เสื้อสเวตเตอร์มาต้องถอด
คู่กัน เออ นั่นแหละข้างบันไดสองคน
เช้านี้นะคะเราเดินทางถึงเมืองไทยเนี่ยตอนลงเครื่องประมาณตีห้าสิบห้านาทีค่ะ แล้วก็ออกจากสนามบินประมาณช่วงหกโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะก่อนนะคะ แวะหากาแฟให้คุณพ่อดื่มก่อนเนาะ แล้วก็มาที่บริษัทเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะนะคะ กว่าจะมาถึงบริษัทก็ประมาณแปดโมงกว่าๆค่ะ ระหว่างนั้นนะคะน้องๆนะคะที่ออฟฟิศเขาก็เตรียมของไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิธีถวายอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จัดสถานที่ไว้นะคะ นี่ก็มาถึงที่หน้าบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนขับรถเนี่ยเดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ฟังนะเขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวกัน แต่ว่าจะบอกว่าขับรถใจเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน
ยิ้มเลยค่ะทางนี้ค่ะ
ไม่อาบน้ำเลยค่ะ สภาพนะคะ
Welcome to Thailand สวัสดีครับ
Good to see you.
เฮ้ยเสี่ยนัท
เสียนายขับรถให้ค่ะ สภาพเป็นเอาแต่
อ่าสวัสดี
ไอ้เป้นั่น แล้วก็ข้างหลัง เป็นไงคะ
You want me to have my jacket or not? You want my jacket or not?
เอากระเป๋าของไปค่ะ แม่แม่นี่ยังมาชุดนอนอยู่เลย ไปก่อน บ้าเอากระเป๋าไปนี่ไปก่อน
งานด่วนงานรีบค่ะวันนี้นะคะ ก่อนที่เครื่องจะลงเนี่ยกุ้งได้ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรามาถึงที่บริษัทแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเลยค่ะ แล้วชุดเนี่ยคือน้องนาวดี้เขาได้ซักรีดมาให้กุ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของต่างๆเนี่ยกุ้งได้ จัดแจงนะคะ แจ้งให้น้องซื้อแล้วก็ว่าต้องการอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเราจัดล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วนะคะ พอมาถึงนะคะ เราก็ได้เริ่มพิธีเลย ฉะนั้นทุกอย่างได้เตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่มาถึงเราได้สักการะนะคะศาลพระพรหมนะคะศาลตายายแล้วก็ศาลพระพิฆเนศค่ะ ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
Remember mommy say นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ You don't say anything.
ที่รักหลบนี้สิ จะมาจริง
Do I go and do this? What do I do, honey? Wish. And then we go put it in the thing? One by one or the whole bunch?
ตายได้ยังให้ให้คุณพลอยชุดหนึ่ง
Here.
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Okay. Like this, make a wish. Here.
พอแล้วพอแล้ว
Done? Okay.
ปีนี้นะคะ บริษัท คาสทู หนึ่งแปดศูนย์ ที่เมืองไทยนะคะ ก็ดำเนินกิจการนะคะ เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ เราก็เลยได้โอกาสนะคะทำบุญครบรอบ สิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย เราก็ทำบุญครบ ห้า ปีมาแล้วนะคะ นอกเหนือจากคุณภาพชีวิตของพนักงานไทยแล้วแล้วเนี่ย เราก็ยังคำนึงถึงขวัญและกำลังใจนะคะ เนื่องจากพนักงานของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวพุทธ และด้วยโรงงานของเรานะคะ อยู่ที่เมืองไทยค่ะ และเราเห็นว่าการทำบุญนะคะ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานของเราค่ะ แม้ว่าผู้บริหารของเรานะคะ จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ก็ได้เห็นความสำคัญนะคะ ในการทำตามขนบประเพณีนะคะ ของชาวพุทธ และอย่างน้อยเนี่ยก็ได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานทุกๆคนค่ะ จริงๆแล้วนะคะกำหนดการทำบุญนะคะ จะอยู่ที่เดือนมีนานะคะ ปีหน้าค่ะ แต่เนื่องด้วยโครงการนี้นะคะ กุ้งเป็นคนรับผิดชอบนะคะ กุ้งก็เลยถือโอกาสย้ายนะคะ แผนนั้นมาอยู่ที่เดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่ากุ้งจะต้องมาทอดกฐินที่จังหวัดลพบุรีนะคะ วัดใกล้บ้าน ก็เลยถือโอกาสนี้ย้ายแพลนไปเลยค่ะ ทุกคนก็เตรียมงานแทบจะไม่ทัน แต่ในที่สุดก็ทำทันค่ะ
ปาล์มไง ฮะ
จะมีการสลับตารางนิดหน่อย เนื่องจากว่าเวลาที่เราเริ่มพิธีแล้วก็เสร็จพิธีเนี่ยเอาเสร็จเร็วเก็บตอนเช้า ซึ่งเราอ่ะจะ ไทยปกติเราจะทานข้าวก่อนนะครับ
Yeah. Okay. I have not written a speech, so I'll, I'll be thinking what I'm gonna say as I say it.
ครับขอขอเรียก ขอเสียงปรบมือให้คุณพรหน่อยครับ
About fifteen years ago, Castool started selling tooling to Southeast Asia.
ก็ คือเราเนี่ยเรามีการเสิร์ฟ tooling หรือว่ามีการส่งตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้กับ Southeast Asia มาเป็นระยะเวลานานแล้วครับ
Our customers have always been sold cheap tooling, and the idea of selling better tooling that cost more money was crazy.
คู่แข่งของเราเลือกที่จะมีการส่งผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าใช้ด้วยการมองเน้นย้ำในเรื่องของตัวราคา ก็คือเลือกส่งของที่มีราคาถูกให้แต่ว่าเราไม่ใช่ เราเลือกที่จะส่งของที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าใช้มากกว่า
My idea was that these better products that, that, that we sell can last longer, can save the customer money, can make him money, can use less energy. Many benefits.
สิ่งที่เรามีความแตกต่างจากคู่แข่งของเราคือเราไม่ได้มองของต้นทุนเรื่องของราคา แต่เรามองเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์อายุการใช้งานที่นานขึ้น ในเรื่องของการ save พลังงานก็คือใช้งานไปแล้วสามารถ save พลังงานได้ และที่สำคัญคือการได้มาซึ่งตัว profit ก็คือตัวเม็ดเงินในการที่เรา save ต่างๆนานาให้กับลูกค้าได้ เรามองสิ่งที่มันเป็นองค์รวมมากกว่า
But our competition and our customers were focused on being cheap.
ก็เนี่ยแหละครับ key point ของคู่แข่งของเราเขาจะมองเรื่องของทำยังไงก็ได้ให้ถูกที่สุด แต่ของเราไม่ได้มองแบบนั้น
Our competitors, to be cheap, they had high turnover of people because they paid them very little.
สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่แบบเอ่อ sensitive มากหรืออ่อนไหวที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการของคู่แข่งคือ เขาเลือกที่จะใช้วัตถุดิบหรือตัวการผลิตภัณฑ์เอ่อการผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยด้วยต้นทุนที่ต่ำแล้ว แต่สิ่งที่มันตามมามากกว่านั้นคือ เขามีโอกาสที่จะ turn over ก็คือ lay off พนักงานก็เหมือนกับว่าเอ่อจ้างออกมากกว่าในขณะที่เราไม่ได้มองแบบนั้น
So our philosophy was very different, and a lot of people said we were crazy.
คอนเซปต์ของการบริหารธุรกิจของทางบริษัทเรา แตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงครับ แล้วก็ของลูกค้าเนี่ยก็จะมีนโยบายที่ไม่เหมือนกับนโยบายที่เรามี
Most Thai companies have a lot of turnover as well. Every December, five to ten percent of the people leave.
จะเห็นได้ว่าทุกๆปีทุกๆเดือนธันวาคมของแต่ละปีเนี่ยจะมีเรื่องของการ turnover หรือเรื่องของการจ้างพนักงานออกในประเทศในบริษัทต่างๆของประเทศไทยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราจะไม่ใช่แบบนั้น
So maybe we're doing something right, because most of the people that start with Castool stay.
โอเค สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา อาจจะเป็นสิ่งที่เราบริหารจัดการที่ถูกต้องตามสิ่งที่เรามอง และตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาพนักงานก็ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเป็นสิ่งที่คุณพอยกมือไหว้ทุกคน
So we'd like to give those people that have been with us ten and eleven years, and we'll do this annually from now on, uh, an Apple Watch for just our gratification and thankfulness for your help.
คุณพออยากจะพูดขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ร่วมสร้างสรรค์และร่วมทำงานกับเรามาโดยตลอด และเราเองก็พยายามที่จะเข้าใจความเป็นอยู่ของพนักงานด้วยการมอบสิ่งที่เอ่อเราสามารถมอบให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของอาหารกลางวัน และปัจจุบันเนี่ยก็คือพนักงานที่มีอายุงานเกิน สิบ ปี เราก็จะมี Apple Watch ให้
So thank you.
ขอบคุณครับ
แล้วจริงๆนะคะ การที่แจกของรางวัลที่ระลึกนะคะ เริ่มจากที่สาขาที่แคนาดา แต่ก่อนเนี้ยเขาจะแจกเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมนะคะ จะเป็น Rolex หรืออะไรที่แบบนาฬิกาแพงมากอะประมาณเรือนละ สามถึงสี่ ห้าหมื่นเลยค่ะ แต่หลังๆมานะคะ คุณพอบอกว่าอยากให้พนักงานได้แบบมีสุขภาพที่ดี ได้ออกกำลังกายแล้วแบบจะได้แบบ active เขาก็เลยแจกเปลี่ยนเป็นเป็น Apple Watch นะคะ แล้วจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่อ่าสิบห้า ปีนะคะ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราก็เลยจะเริ่มแจกตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป แล้วพนักงานที่ได้รับทั้งหมดคือประมาณ ยี่สิบสาม คนนะคะ จริงๆมีคนที่ ยี่สิบสี่ ก็คือกุ้งนะคะ แต่ว่าโดนลืม เพราะว่ากุ้งได้ย้ายสาขาไปทำที่แคนาดานะคะ ก็เลยเหมือนจะอยู่ไม่ครบ แต่คุณพอก็นึกขึ้นได้ว่า เออ มีคุณอีกคนนึงนี่ แล้วจะบอกว่าอีกคนนึงที่ถูกลืมก็คือคนที่ย้ายไปโมร็อกโกนะคะ คนนั้นน่ะ สิบห้า ปี โดนลืมมา สาม ปีแล้วค่ะ แต่ก็ไปได้แจกที่แคนาดานะคะ
รุ่นพี่
โอเคโอเค ในฐานะที่เป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะคะ ก็คือจะมากับทุกๆคนแล้วก็ทุกคนในนี้ยี่สิบกว่าคนจริงๆโดนลืมด้วยนะหนู จะจะบอกว่าให้ทุกคนมั่นใจว่าบริษัทเราเนี่ยดูแลพนักงานแล้วก็เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของพนักงานเราอาจจะเปรียบเทียบได้กับเพื่อนๆเราก็ได้ที่ไม่ได้ทำงานที่นี่เนาะหลายๆบริษัทไม่ว่าจะโดนวิกฤตอะไรมานะคะก็จะโดนแบบหลายๆที่อาจจะได้ lay off พนักงานออกแต่ว่าของเราก็พยายามที่จะแบบว่าให้พนักงานอยู่กับเราแล้วก็ อะไรที่มีปัญหาเราสามารถพูดคุยกันได้เนาะก็คือบอก manager ได้หรือว่ามาบอกคุณพอก็ได้เขาอาจจะพยายามที่แบบจะช่วยแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปาล์มเขา ช่วยคุณพอได้เยอะมากเพราะว่าคุณพอเนี่ยเดินทางค่อนข้างเยอะแล้วก็ ที่นู่นเองปัญหาก็เยอะแล้วก็อีกสามที่ปัญหาเยอะมาก แต่ โดยที่ว่าปาล์มอยู่ที่นี่ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะไม่งั้นคุณพอจะต้องบินไปบินมา แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะต้อง handle งานจาก ของเอเชียเกือบทั้งหมดเลย ก็สามารถช่วยงานให้คุณพอได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ ก็สิบปีแล้วเนาะก็อยากจะให้อยู่จนถึงเกษียณเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Jet lag ค่ะเหนื่อยมาก
Kayla.
อันนี้หน้ากุ้งคือไม่มีอะไรเลยนะ ครีมครีมอะไรก็ไม่ได้ทานะคะ นี่
Oh my God.
อะไรคะ
Interesting. So I don't have to remove that.
What's up?
You can have two watches.
Really?
Yay.
When I did my last time, I not remove either, honey. But they just replaced by X.
Well, they changed it. You used to have to do it, so I have to tell Pom that.
Yeah. โอ้ย
Yeah.
ให้ดูสภาพกุ้งทุก
But it's not necessary to carry
คน นอนบนพื้นเลย
Dad, can I take this watch off?
แล้วอันเนี้ยคือ ผ้าตั้งแต่สมัย
You can't put the new one on yet because I haven't connected it, okay?
ที่เลี้ยงแมดดี้นะคะ นอนบนพื้นที่ทำงาน สิบเก้าปีแล้วยังอยู่เหมือนเดิม What are you doing, Matt?
Hey with the ball, ball, ball. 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 Hey with the ball, ball, ball.
三二一，开始。
วันนี้นะคะงานทุกอย่างนะคะก็เรียบร้อยในช่วงเวลาบ่ายสองโมงค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ กุ้งก็จองนวดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นวดไทยเราจะไปนวดไทยกันต่อค่ะ แล้วก็หลังจากนวดไทยนะคะ แมดดี้จะพาทุกคนไปไหนรอติดตามชมนะคะ